สวัสดีค่ะทุกคน รีวิวที่เที่ยวในอังกฤษในวันนี้ เราอยู่ที่สวนลิงหรือว่า Trentham Monkey Forest ค่ะ ตั้งอยู่ที่ Stoke-on-Trent เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติ แล้วก็สัตว์ป่าค่ะ เป็นที่อยู่อาศัยของลิงแซมบาบารีซึ่งเราสามารถที่จะเดินอย่างเป็นอิสระได้เลยนะคะ ในป่าขนาด หกสิบ เอเคอร์ ที่นี่เขาไม่ได้เปิดทำการตลอดทั้งปีนะคะทุกคน เขาจะปิดในช่วงฤดูหนาว และจะเปิดในทุกๆปี ราวๆเดือนกุมภาพันธ์ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงบ่ายสี่โมง และเขาให้ชมรอบสุดท้ายตอนบ่ายสาม และเปิดตลอดซัมเมอร์ จนกระทั่งถึงต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ ตอนที่เราไปใช้เวลาในการเดินประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ เราสามารถเดินได้อย่างอิสระ เขาจะมีทางเดินให้เราเดินนะคะ สถานที่กว้างขวางจริง แต่ว่าเดินไม่ยาก ไม่มีหลงค่ะ เพราะว่าเป็นลักษณะในการเดินแบบวนลูป แล้วก็ลิงไม่ได้ถูกกักขังนะคะ แต่ว่าจะอยู่ในสวนบริเวณของลิง ก็มีบ้างที่ลิงอาจจะมาเดินตามถนน แต่ว่าจะอยู่ในสวนของลิงนะคะ ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับเรา ในระหว่างที่เดินเขาก็จะมีการบรรยายค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะถ่ายรูปคู่กับลิง ต้องบอกว่าน้องลิงก็อยู่อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เราก็ต้องหามุมกล้องค่ะ เวลาที่น้องลิงเดินมาใกล้ๆ มานั่งเล่นอยู่ใกล้กับเรา เราก็ต้องหามุมกล้องถ่ายรูปคู่กับลิงนั่นเองนะคะ ไม่ยากค่ะ มอมเองก็ได้รูปสวยๆมาเพียบเลย บริเวณโดยรอบต้องบอกเลยนะคะว่าประทับใจเพราะว่าสะอาดสะอ้านมากทีนี้มาพูดถึงเรื่องของอาหารการกิน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปปิกนิก เพื่อนๆก็สามารถที่จะเตรียมอาหารไปปิกนิกได้นะคะ เขามีสถานที่ให้เรานั่งปิกนิกทานอาหารกัน ต้องบอกว่าบรรยากาศดี มีที่นั่งใต้ร่มไม้เยอะแยะ ถึงจะเป็นซัมเมอร์ แต่ว่าก็เขียวชอุ่ม บรรยากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะ เย็นสบายแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าต้นไม้เยอะร่มรื่นสุดๆหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้เตรียมอาหารไป เขาก็มีบานาน่าคาเฟ่ให้เราไปเลือกซื้ออาหารกันได้ค่ะ ก็มีอาหารเครื่องดื่มหลากหลายนะคะ แต่ต้องบอกว่าเป็นอาหารง่ายๆค่ะ จะนั่งทานด้านในคาเฟ่หรือว่าด้านนอกคาเฟ่ก็ได้ วันนี้ไม่ได้เก็บบรรยากาศในคาเฟ่มาฝากเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปค่อนข้างที่จะวุ่นวาย แล้วก็คนเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าคาเฟ่ของเขาค่อนข้างที่จะกว้างขวาง น้องมิลลี่ก็เลือกเป็น lunch box นะคะ ซึ่งก็มีแซนด์วิช เครื่องดื่ม น้ำผลไม้ แล้วก็ขนมหวานให้เรียบร้อย แล้วก็ภายในคาเฟ่เขาก็มี high chair แล้วก็มุมให้เด็กๆได้เล่นด้วยค่ะ บริเวณใกล้กับคาเฟ่ก็จะมีจุดบริการห้องน้ำ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นกลางแจ้งก็มีอยู่สองจุดใหญ่ มีของเล่นให้เลือกหลากหลาย มิลลี่ก็สนุกกับการวิ่งเล่น แล้วก็ปีนป่ายตามของเล่นต่างๆค่ะ นี่ถ้าเกิดมาริสาโตขึ้นอีกหน่อย มีโอกาสจะกลับไปอีกอย่างแน่นอนเลยทีเดียว ในระหว่างที่เราเดินเขาก็มีป้ายข้างทางให้ความรู้นะคะ น้องมิลลี่ก็สนุกและ enjoy มากๆ เพราะว่าระหว่างที่เราเดินรอบๆ ก็คือเราก็ทายคำถามเกี่ยวกับลิงกันทั้ง สาม คนพ่อแม่ลูก บางเรื่องต้องบอกเลยว่าเป็นความรู้ที่น่าอึ้งทึ่งมากเลยทีเดียวละค่ะ ที่นี่มีลิงสายพันธุ์เดียวนะคะ นั่นก็คือลิงบาบารีมาคัก ลิงสายพันธุ์นี้มาจากแอฟริกาเหนือ นั่นก็คือโมร็อกโก แอลจีเรีย แล้วก็ตูเนเซีย เป็นหนึ่งในลิงที่ไม่มีหางเพียงไม่กี่ชนิดในโลก และใกล้สูญพันธุ์ เนื่องจากการสูญเสียถิ่นอาศัยและการลักลอบฆ่าสัตว์ค่ะ อย่างที่บอกไปเราสามารถที่จะเดินชมลิงได้อย่างอิสระเลยนะคะ แต่เขาไม่อนุญาตให้อาหารสัตว์นะคะ เราต้องทำตามกฎระเบียบที่เขาแจ้ง น้องมิลลี่ก็สนุกค่ะ ตื่นเต้นเห็นลิงกระโดดไปมาตามต้นไม้จากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้นไม้หนึ่ง เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้สูงใหญ่อายุหลายร้อยปี สวยงามและบรรยากาศร่มรื่นมาก Trentham Monkey Forest ก็เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่ประเทศอังกฤษ หรือว่าใครที่อยู่บริเวณไม่ไกลก็มาเที่ยวกันได้ค่ะ ค่าเข้าต้องบอกว่าไม่ได้แพงมาก เป็นราคาที่เอื้อมถึงค่ะ ช่วงนี้ก็จะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในประเทศอังกฤษ ในหลายปีที่ผ่านมาที่หม่อมมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ไปเที่ยวที่ไหนแล้วประทับใจก็จะเอามาเล่าให้ฟังกันแบบนี้นะคะ เผื่อเป็นไอเดียสำหรับใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวอยู่ จะได้เห็นนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง หวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินกับการชมคลิปนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ follow ติดตามกันไว้นะคะ